สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆหนึ่งวันครับวันนี้วันที่ 24 มกราคมนะครับ ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ครับเนี่ย ก็เตรียม packing ส่งมอบลูกค้านะครับ เบอร์ 7นะครับ <laughs> เบอร์ 7นี่นะครับ การ packing บรรยากาศวันที่ 24 มกราคมนะครับเตรียมขึ้นรถส่งมอบลูกค้านะครับ TD1 12 นิ้ว 94 ใบครับทยอยเตรียมนี้แล้วก็เตรียมประกอบครับประกอบ packing เดี๋ยวเตรียมขึ้นรถทั้งหมดเลยครับสดๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ บรรยากาศช่วงเย็นวันเสาร์ครับวันเสาร์ที่ 27 มกราคมนะ สดๆทุกวันนะปะแกงก็ประกอบนี่ครับติดปรินเตอร์สดๆนี่ครับทั้งมาตินชุด4คูณ4คาราโอเกะก็มีครับนี่ครับ นี่น้องก็ทำการ packing ส่งลูกค้านะครับ นี่ก็บาวเทคครับบาวเทค นี่ก็ BB 18 นิ้วอุปกรณ์ชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆครับวันนี้เตรียมส่งมอบท่านที่สั่งจองอยู่ ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่ก็เตรียม packing ขึ้นรถครับ นี่รอประกอบ ทยอยเอาขึ้นรถครับวันนี้ครับ ราคาเราก็กำลังเอาขึ้นครับ ได้เต็มรถพอดีครับ วันที่ 24 มกราคมนี้ก็รอประกอบครับรอประกอบ สดๆอีกหนึ่งวันนะครับนี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหนี่กำลังเข็นครับกำลังเข็น ยกล้อไหม <laughs> นี่ครับ กำลังเข็นขึ้นรถครับเนี่ย ตู้TD1 12 นิ้วนะครับ อุปกรณ์ชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆครับขอบคุณลูกค้าท่านที่สั่งจองด้วยนะครับ เนี่ยดึงเอาขึ้นทันตามเวลาที่สั่งจองนะTD1 12 นิ้วสินค้าค่าดีครับ4ใบ 12,999 บาทส่งฟรีนะครับ เดี๋ยว4ใบ packing ถูกแต่ว่าแยกรุ่นอยู่เนาะแยกอยู่เนาะอ๋อโอเคครับ นี่ครับ ลูกค้าบางท่านก็อัปเดตเพิ่มดอกครับบางท่านก็อัพเพิ่มดอกครับ เชั่นนี้ครับนี่ใส่ ดอกนีโอ ปากลายเล่ปากดอทครับ ท่านนี้ก็ใส่เป็นปาก รุ่นอะไรไม่รู้ครับนี่ครับ รับวันจันทร์ รับ8 โมงเช้าครับนี่เจ้านี้ แล้วก็เอาขึ้นรถครับทยอยเตรียม ส่งมอบบนรถน่าจะใกล้จะ ได้ครับ94ใบถึง100ใบครับ ประมาณ94ใบครับที่ออเดอร์วันนี้ กำลังอัดขึ้นรถครับนี่ครับ กำลังจัดขึ้นครับ <laughs> เต็มรถ นี่นะครับ บรรยากาศสดๆอีกหนึ่งวันนะครับ อัดให้แน่นนะครับนี่ครับ โอ้เดี๋ยวชุดนี้น่าจะเป็นรอบหลังครับนี่ครับ หรืออีก48ใบ นะครับอีก48ใบครับชุดนี้ ต้องรอใส่ดอก รอใส่ดอกอีกครับ48ใบ <laughs> ครับ เอารอบนี้ไว้ก่อนอะไรครับ รอบนี้ขึ้นรถก่อนนะ ครับผม นี่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศสดๆทุกวันนะครับ ฝั่งนู้นเป็นมือสองครับทั้งมือหนึ่งมือสอง ฝั่งนู้นเป็นสินค้ามือหนึ่งครับ กำลังอัดขึ้นรถ จัดอุปกรณ์ คู่หูวันนี้ครับ มีเท่าไหร่ก็ต้องขึ้นเลยครับรอบนี้วันเสาร์นะวันนี้ คือวันเสาร์เราจะเคลียร์ออเดอร์ไม่ให้มีค้างลูกค้าเลยครับวันเสาร์ คือทุกรายการแต่ละสัปดาห์จะไม่มีสินค้าค้างนะครับ คือต้องส่งออก ดีไหม มีรอติด serial
อันนี้ไม่มีที่อยู่ครับ
ไม่มีที่อยู่2ใบ เดี๋ยวแป๊บนึงครับจะติดรายการให้เนี่ยขึ้นรถ ตัวนี้24 ใบครับ ตัวนี้ใส่เพจตัวนี้ ก่อนจะตู้อุปกรณ์ต่างๆนะครับขอบคุณลูกค้าท่านที่สั่งจองด้วยนะครับ นี่ครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงาน TD1 12 นิ้ว 24 มกราคมนะครับสดๆทุกวัน ครับนี่ก็เป็น PS 12 นิ้ว PS 15 นิ้ว J บิน เดี๋ยวตรงไหนหรอกไม่อาจ20 มิล งานสี โจตันตัวนี้ PS 12 นิ้วนะครับ นี่เป็นปาก ที่สั่งจองครับ ขอบคุณในการติดตามด้วยนะครับสดๆอีกหนึ่งวันครับวันนี้ 24 มกราคม กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ